ทำให้เร็วที่สุดนะครับ ใครทำเร็วที่สุด ไวที่สุดไปเจอกันที่ซูเปอร์ไจแอนท์วิว
จริงเหรอฮะ
จริงฮะ
คุณตั๊กถามเลยว่าต้องทำเร็วขนาดไหนครับผม
คุณ
คุณตั๊กต้องถามเลยว่าคุณบ๊วยพูดปั๊บต้อง
ต้องทำภารกิจให้เร็ว
ต้องเร็ว
ให้เร็วที่สุดอ่ะคือให้เร็วที่สุดเลย
มากๆเร็วเหมือนในชีวิตจริงของคุณนะครับครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ไปสู้ไปสู้
ถ้าใครชนะเนี่ยนะไปเจอเราที่เวทีด้านหลังได้เลยนะ
ครับ ครับ
เอ่อโทษครับอันนี้คนหรือลูกวัวครับทำไมเหงื่อออกขนาดนี้
อะไร ห้ามเปิด
อ๋อโอเคครับผม
ถามความรู้สึกแต่ละทีมดีกว่าทำภารกิจพิชิตความมันกับซูเปอร์ไจแอนท์รวมถึงได้ทำบุญด้วยสู้เต็มที่ขนาดไหนเชิญครับ
ค่ะก็ ค่ะ ก็รู้สึก
ซูเปอร์เซ็กซี่ซูซ่าก่อน
ค่ะค่ะไม่ฉันก่อนก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่วันนี้ได้มา
โอ้ อีนี่เขาอยากจะไปดูเครื่องเล่นแล้วอีนี่
ค่ะ อ่า โอเครู้สึกอย่างไรบ้างคะเซ็กซี่ทั้งสามค่ะ
รู้สึกเตรียมตัวเต็มที่นะคะพี่นุ้ยลานละกันนะ
รันสู้นะครับ รันนี้คือจะรันตลอดเวลาไหมครับ
วิ่งตลอดอ่ะ
สู้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
เอาใจช่วยนะครับ
ลูกสาวชื่ออะไรนะ
อะไรครับ
น้องแพรวป่ะ
แพรวครับ
น้องแพรวเนาะ
มีลูกสองคนแล้วด้วยครับ
เออน่ารักอ่ะ
แต่พ่อยังเหมือนเดิมเลยครับ
อะไรเหมือนเดิมครับพ่อครับ
แน่จะถามไม่
อยากขยี้
จะถามไม่แย่
ต่อไปเป็นดีเจขาใหญ่มากๆอ่ะ
ซูเปอร์ดีเจขาใหญ่ของเรานะครับเชิญครับ
เต็มที่ครับ ไม่มีปัญหา
พวกเราไม่กลัวอยู่แล้วครับแต่ว่าคนที่กลัวเนี่ยต้องเป็นพวกฮาฮาฮาอย่างแน่นอน
เอาสิ
เรียกว่า
เอาสิ
เรียกว่าท้าดวลเลยเหรออย่างงี้
อ่า
สู้ไม่สู้ดูลีลาจันเต้นจากน้องเต้ยมิวสิกมา
ไปครับ
เฮ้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 โอ้โหโอ้โห หยุดหยุด
ชอบอ่ะ
มาถึงทีมซุปเปอร์ฮาฮาฮาตั๊กบริบูรณ์ไม่ยอมเต้ยอยู่แล้วเอา music มา
แน่นอน music
เต้ เต้เต้ อย่ายอมเข้า ตั๊กบริบูรณ์อย่ายอมเข้า
มีไปมีไป
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเฮ้เฮ้เฮ้ อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมครับเฮ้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  หยุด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 
มาแน่ไม่ถอดเสื้อหนูถอดเองก็ได้
ผมมากลัวผู้หญิงคนนี้มากๆเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้อง
นี่นี่เต้นเหมือนโคโยตี้คลองสามเลย
ไม่ต้องขอร้องไม่ต้อง
ไม่เอานะคะไม่เอา
ไม่ต้อง
ผมขอบอกไว้เลยนะฮะ
ครับคุณตั๊ก
พี่บวยครับ
ครับ
เครื่องเล่นแบบนี้นะฮะ
ครับ
ผมเคยไปเล่นแล้วครับผมที่ลาสเวกัส
ลาสเวกัสถามจริงๆคุณอ่านเครื่องเล่นออกด้วยเหรอครับภาษาอังกฤษ
อะไรฮะ
คุณอ่านชื่อเครื่องเล่นออกด้วยเหรอครับ
อ่านออกสิครับผม
อ่าเริ่มจากงานชื่ออะไรครับ
อะไรฮะ
ข้างหลังนี้ welcome อะไรครับ
Welcome to Super Giant
จะบ้าแล้วมันอ่ะ
พี่บวย
เฮ้ย
พี่ตั๊กเขาเตรียมไว้พังทลายหมดเลยที่จะเล่นเมื่อกี้นี่ปูมาพังหมดเลย
คุณไปเล่นที่ไหนนะต่างประเทศ ลอสแอนเจลิสผมจำได้ อาร์ เอ อาร์ เอ
โอเค
ยังไงครับคุณ
ห้าสี่สามสอง
อยากเริ่มใหม่ก่อน
เครื่องเล่นแบบนี้นะฮะผมเคยไปเล่นมาแล้วที่ลาสเวกัสเลย
ครับ